จ้าสวยพี่หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ อ่าไปส่งพี่ บ๊ายบาย จบจบกัน
หน้าผากหน่อย
อ่า
หมา
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ
เนี่ย
เจอกันพรุ่งนี้บอกพี่อิงเร็ว
แล้วก็พรุ่งนี้เหรออ่ะจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บตรงไหน จุ๊บไหนอีก จุ๊บไหนอีกเขา
มาลูกมา
จุดนี้ครับ จุดนี้ยืนเดินขึ้นไปเติมบนอุโบสถชุดต่อไปจะนั่งเก้าอี้เลยจ้า มาใหญ่เครื่องเป่าซอยเนี่ย
มันนอนหลับอยู่ ผมก็เลยบอกว่าแม่ไปส่งพี่อิงอะนะ ตื่นเด็ก แม่ล่ะก็เลยตื่น ฮะ
ไปแล้วนะ
อะไร บ๊ายบายพี่อิงเร็วบ๊ายบายเออ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบาย อ้าวจูบเออพี่อิงจูบไงพี่อิงจูบ
ไปแล้วนะอาทิตย์ ไปแล้วไปไปกลับมาก่อน
เอาเฮ็ดจังไหนบัดนี้เนี่ย พี่หญิงงอนแล้วทำไงล่ะอลิส งอนแล้วจ๊ะเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอเร็วอลิสจ๊ะเอ จ๊ะ เอ อุ้ยเอาปิดตาปิดตาจ๊ะเอ เอาในจุ๊บสิจุ๊บสิจะหายไหม โอ้ย
จุ๊บอีกข้างจุ๊บอีกข้างจุ๊บอีก
จุ๊บจุ๊บหน้าผากก่อนหน้าผากตรงไหนหน้าผาก
เกตโต
โอ้หูจักหอนหน้าผาก
ไหนจมูกจมูกอลิส
เยี่ยม
ยากไหมลูก
เมื่อวานนี่กี่ซีน
เออ หาวอยู่
ดูอีก ได้จักสิ้นหลามวันเนี่ย
สองจ้ะ
สองสิ้น
สองสาม
ก็นี่ไปนั่นที่บ้านพ่ออินนี่
ทำอะไรลูก ทำอะไร
ไม่ได้ไปน้ำกัน ไม่มีได้ยินบ่ ไม่มีได้ยินบ่ ไม่มีครับได้ยินบ่ครับ
โอ้ว่ากับพี่โคกอยู่
โอ้สวัสดีแปดพันคนนะ โอ้เตียงเข้ามา
ว่าอยู่วิ่งขึ้นไว้แค่
โอ้ยอุ่นปันหลงหน่อย
กอมกอมเนาะ
ว่าปันเคยอุ้ม ผู้ใด
ให้เป็นปีพันธุนรกผู้เจ้าขึ้นสันฟ้าพันนาสุริพัน โอ้ยกันมาดูอยู่บ้านลานอยู่พี่มีแต่ดอกความสุขปรารถนาเดียวได้ดังใจดวงของเจ้าว่าขอให้คือกับเราผู้สุขได้ว่าว่าปรารถนาอย่างไร
วันนี้เอาสลัด
อ่า
ไปกินยังไง
ไปกินตำตำบักหุ่งจ้ะ
ตำกระเทยบ่ เอา ยิ้วอ่ะ วาย
พี่หมอน
พี่หมอนสวัสดีค่ะ ใส่ได้พอดีเลย
แต่ได้พอดีที่แปลว่า
พอดีจริง
ครับตอนนี้วันนี้คนของคุณหลายเป็นพิเศษเลย
เอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปเล่นข้างนอก
ๆไปเก็บไปพาพี่หญิงมาของไปเก็บก่อนลูก
เอาอลิสไปเก็บก่อน อลิสมองหน้าเลย
เอา
หนูไปเก็บหรอ
ไปเก็บ
ยายไรนะยายไรนะทำหลานร้องไห้นะ
อ่า
เก็บประพัดเนาะก็เป็นสวน
ไหนไหว้พระให้พี่หญิงดูเร็ว ไหนไหว้พระให้พี่หญิงดู เก่งมาก หนูหนูไหว้พระไหว้พระให้พี่หญิงดูหน่อย เออ หญิงลูก ไหว้พระอยู่ค่ะ นู่นพระอยู่ทางนู้นนู่นองค์พระอยู่ทางนู้นเอาไหว้เอาไหว้ลูกไหว้ เอาไหว้เร็ว
ไปค่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ลงก่อนนะคะลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนอกซื้อบัตรก่อนนะคะ
แล้วทำไมมองกันแท้
ไปขายบัตรแข็งตัว
กำลังจะจำหน่ายตั๋ว
บัตรจักบาทค่ะพ่อ
สองร้อย
สองร้อยบัตรสอง
แข็งห้า ล้านหน่อๆแล้วตอนนี้
โอ้สุดยอดเลยค่ะ บัตรแข็งขายไปละค่ะ
บัตรแข็งห้าพัน
อืม สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับผมน้องอลิส
ยิ้มหน่อย
อลิส baby
อลิสได้ไปเที่ยวห้างป้าไม่ได้ไปเลย
ไปขี่รถไฟป้าไม่ได้ไปเลย
ขี่รถไฟฟ้าด้วยเหรอลูก ป้าไม่ได้ไปเลย
น้อยแม่จะได้โชคได้ลาภ จ้า จ้า
เป็นแต่ว่าสมองมันนั่นเนี่ยตื่น
ครับพี่น้อง
เป็นไง ตื่นเหรอ
ใช่
ตื่นเหรอ พี่ยาว
เดียวก็เสร็จ
น่าจะหลับ
เออ แต่ว่าอลิสหนูก็ขัดขืนหน่อยลูกไม่มี เออ นั่งนิ่งเลย อลิส
คุณอย่าเพิ่งยิ้ม
เปิดนะ
ยิ้มยิ้ม bye bye ด้วยลูก ยกมือ bye bye ด้วย
อลิส bye bye หน่อยของมือ bye bye เลยลูกของมือ bye bye เลย เก๋กับน้องเห็นยังกัน เออ
ยังไม่บัดนี้
คิดว่าน่าจะร้องตอนไหนรู้ไหมตอนลง
ตอนลงนี่แหละจะร้อง
มาลุ้นกันว่าน้อง
เออ
จะร้องตอนไหนครับ
หนู หน้าตาแบบ เออ
ชอบหรือไม่ชอบ
ดูได้
ไหม